สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้ลิเกศรรักเพชรวิเชียรก็ได้ทำการเลิกจบการแสดงแล้วเนาะ ตอนนี้ FC กำลังถ่ายรูปน้องนุ่น แล้วก็ศิลปินที่ อ่าทุกคนชื่นชอบกันอยู่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ รีสอร์ทนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมี นะครับ แม่ๆนะครับ แฟนคลับนะครับที่ อยากถ่ายรูปกับศิลปินนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะได้มีโอกาสได้ถ่าย นะครับ ครับน้องนุ่นก็ นะครับ ถ่ายรูปกับ FC เนาะ ตอนนี้ก็เหลือน้องนุ่นนะครับ ก็มีน้องนุ่นแล้วก็นุกฤษดาแล้วก็ น้องขวัญนะครับ ขวัญใจลูกอ่างทองนะครับ ขวัญใจ อ่าโอเค กล้องนะครับหนึ่งสองสาม
รูปใช่ไหมพี่
รูปด้วยหนึ่ง
รูปหรืออะไรคะ
รูปด้วยครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวพูดอะไร FC หน่อย ฝากอะไรผลงาน
โอ้ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ฝาก
ครับ
ขวัญใจลูกอ่างทองนะคะ ไว้ในใจพี่ๆสักคนนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ตอนนี้ขวัญใจนี่ดังมากแล้วนะ
โอ้ยดังอะไรพี่
วันนี้วันนี้เป็นนางเอกซะด้วย
วันนี้เป็นนางโอกด้วย
นาง <laughs> จริงหรือเปล่าครับ
จับฉลากได้ โอ้นานทีปีหนจะได้เห็นนะ
แต่ FC บอกว่าตอนอยู่คณะ สมยศใช่ไหมลูกอ่างทอง
ค่ะ ใช่คณะ
ขวัญใจเป็นนางเอกไม่ใช่เหรอครับ
ก็เป็นทั้งนางเอกนางโกงเลย เออต้องต้องเป็นให้ได้ทุกตัว
อ๋อ นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาดูอยู่ดิเมื่อกี้เขาเขาไม่รู้นะว่าเราเป็นนางเอก
ได้พี่เป็นได้หมดเลยค่ะนางเอกก็มีกระโปรงนางเอก
อืม
<laughs> นางโกงก็เป็นกระโปรงนางโกง
วันนี้เรียบร้อยมากเลย
ใช่เหมือนผ้าที่ยัดไว้
จริงหรือเปล่า
พับไว้พับไว้
<laughs> อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบสามเจอกัน
ได้พี่
ไปโอเคครับผม อ่า โอเค ของน้องนุ่นนะครับ
อาเชฟบ้าง
ดีนะได้ฉายาบ้านลมไปก่อน ดีดีนะได้ฉายาบ้านลมไปก่อน มันก็เป็นตัวขวัญนั่นแหละมันไม่เป็นเอกมันเป็นตัวขวัญ ภาพจำมันติดมันติดตาไปแล้ว มันนิ่งไม่ได้เราก็จะเล่นอย่างเดียว
โอ้ ภาพนี้นะครับ แฟนคลับนะครับ แน่นอนจริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูทางพระเอกนุกฤษฎาบ้างนะครับ กฤษฎา ป้าป้าของเรา อืม ก็ไม่ได้เจอนานนะทุกคนนะ นะครับ งานที่เอ่อสุพรรณ นะครับ ก็ไม่ไม่ได้เห็นนะครับ ตอนช่วงช่วงที่ถ่ายรูปเนาะนะครับ อืม นี่ทุกคนครับ นี่น้องน่ารักด้วยนะครับ ได้ถ่ายรูปกับพระเอกนุกฤษฎา นะครับผม เดี๋ยวน้องนุ่นนะครับ น่าจะได้ถ่ายเป็นคนสุดท้ายนะทุกคนเนาะ เพราะตรงนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อ่า ใกล้จะหมดแล้ว
อย่าไปให้มันถ่ายสิ
นี่คุณแม่คุณแม่มา ไปถ่ายรูปกับพระเอกนุกฤษฎา นะครับ รูปหล่อ อืม <laughs> แม่แม่ดีใจนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่น้องนุ่นนะครับ พระเอกนุ แล้วก็ขวัญใจเท่านั้นนะครับ สามคนนะครับ ส่วน อ่า ศิลปินท่านอื่นนะครับ ก็น่าจะเขาเรียกว่า อ่า พักผ่อนแล้วแหละนะครับ อืม อ่า มีลายเซ็นนะครับ ให้พระเอกนุเซ็นให้นะครับ น้อง อ๋อ นะครับ เราแอบเห็นว่าเป็นรูปคู่ซะด้วยนะครับ ของน้องนุ่นนะครับ นี่ นะครับ อืม
ถ่าย
อ่า
สวยๆนะถ่ายแอนสวยๆนะ
อ่าสวยแล้ว
ว่ะ
เสื้อแฟนคลับด้วยนะครับทุกคนนะฮะ
สวยไหม แอะแต่ไม่เป็นไรแอนแต่งได้
อืม
ไป เอามา
แฟนแฟนดำดงตัวจริง
อ่า นะครับ
ยายชอบแต่งแบบนี้
อ๋อ ครับผม
ชอบแต่งดำดง
อืม
แอนจ้ะ
อ่า อ่า สวัสดีครับ พระเอกนุกฤษฎาครับ ถึง อ่ะ ทุกคน นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ
ครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปแต่ก็มองกล้องกันไว้นะครับ วันที่สิบสามนะครับ พระเอกนุนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ
ครับมาครับ
โอ้ วันนี้นะครับ พระเอกนุ ไม่ได้เจอนานหรอก
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าที่สุพรรณยุงเยอะไปหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับยุงเยอะมากครับ
โอ้ ต้องเตรียมกอยอไปเลยวันนั้นน่ะนะครับ ฝนก็ตก
ใช่
แต่วันนี้ดีนะครับ ฝนไม่ตก
ใช่ครับถือว่ารอด
ถือว่ารอดเนาะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานให้กับ เอฟ ซี หน่อยครับ
ครับก็เดี๋ยววันที่สามก็มาพบกันนะครับที่โคราชนี่แหละครับแต่จำไม่ได้รายละเอียด ก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับ ไปแล้วทุกคน อืม อ่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องนุ่นไปพักผ่อนนะครับ น้องนุ่นก็เหนื่อยมามากแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่กับพระเอก นุกฤษฎานะครับ นี่ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ อ่ะ ทุกคนครับ เราอาจจะได้ถ่ายน้องนุ่นน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องนุ่นเขาก็เหนื่อยมากแล้วเนาะนะครับ ผมเองก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากมายนะครับ วันที่ไปสุพรรณนะครับ แมงกะบี้ก็ได้ อ่า ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วนะครับ อ่ะ ก็ให้น้องนุ่นพักผ่อนเนาะนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากมายเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่สิบสามนะครับ อีกสองวันก็เจอกันนะครับ ครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะเดินทางกลับที่รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยววันที่สิบสามนะครับ เจอกันเนาะ เดี๋ยวแมงกะบี้ก็ไปถ่ายหน้างาน แล้วก็ไปไลฟ์สดให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย